เมื่อกี้นี้ที่เป็นดู
ครับ
VTR นี่ดูไปเหรอ
รู้สึกเลยไหม น้ำตา
มันจุกขึ้นมาเลยเพราะว่าสามีเคยเป็นทหารด้วยใช่ไหมคะ
รื้นเลยไหม
อย่างที่สองมีลูกด้วยนะคะ แล้วก็ครอบครัวเราก็เคยทุกคนเข้าโรงพยาบาลเนาะเราก็รู้สึก คือเราไม่รู้จริงๆว่าเมื่อไหร่วันหนึ่งมันจะเป็นคนของที่บ้านเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถช่วยกันได้เนี่ยมันจะดีมากเมื่อกี้อินมากเลยนะ
มันใช่เลยอะใช่ไหม แล้วบริจาครัวๆบริจาครัวๆแต่จริง100
ดูไปก็อินไป ใช่
บาทสำหรับเป็น กดโทรศัพท์มือถือพี่ว่าอาจจะหลายรอบไปนิดนึง
เดี๋ยวต้องกดทุกวัน
ไม่เอางี้แล้วกันคือ
<laughs> ค่ะ
ผ่านทางพร้อมเพย์เลยอ่ะ
ค่ะ
แบบทีเดียวล้านหนึ่งอะไรเงี้ยได้เต็มที่เลย
นี่ไง เดี๋ยวน้องจะรีบหาตังค์มา
โอเคให้สามีหาตอนนี้ได้สบายๆอยู่แล้ว
ช่วยบริจาค ได้ <laughs> ได้ค่ะ
<laughs> แต่ว่านี่คือการบริการที่คุณเป็นคนเป็นคุณแม่เองก็รู้สึกนะว่า
ใช่
มันต้องมีอ่ะเป็นที่พึ่งทางใจของเราอ่ะแม้ว่าลูกเราอาจจะไม่ได้เป็นอะไรแต่ไม่รู้หรอก
มันต้องมีมัน เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ค่ะ
ใช่ไหม คุณ
นะ
สำคัญมาก
จอยล่ะคุณจอย
ค่ะพี่จอยนี่เป็นอีกคนหนึ่งที่เราเห็นตามงานการกุศลงานสังคมบ่อยมากดังนั้นถามความรู้สึกว่ากับการมาร่วมโครงการในครั้งนี้ค่ะพี่จอยคะ
คือต้องบอกว่าดีใจมากค่ะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็รักษาที่พระมงกุฎนะคะเอาจริงๆก็คือคุณพ่อรักษาที่นี่
อ๋อ
แล้วก็คุณแม่ตอนผ่าตัดสมองค่ะ
ครับ
ก็เป็นคุณหมอที่โรงพยาบาลพระมงกุฎแล้วเข้าใจเลยค่ะ ความรู้สึกของคนที่เวลาที่แม่เข้าผ่าตัดมัน10 กว่าชั่วโมงอ่ะคือเรารู้ว่าคือชีวิตของแม่เราอ่ะอยู่ที่มือของคุณหมอ แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์เป็นเรื่องที่สำคัญจะเชื่อว่าความสามารถของคุณหมอก็คือสำคัญแหละ แต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆ ก็คือจะมีส่วนช่วยที่จะสนับสนุนคุณหมอให้วินาทีต่อวินาทีจะว่าทุกวินาทีมันคือชีวิตของคนนะคะ เพราะฉะนั้นจะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็คือเราไม่รู้หรอกว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะเป็นคนที่จะต้องใช้เครื่องมือเหล่านี้ก็ได้ เพราะ
ครับ
ค่ะ
อุบัติเหตุหรือว่าเรื่องไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้ตลอด เพราะฉะนั้นจะมีความรู้สึกว่าหนึ่งในสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเรื่องในของเครื่องมือการแพทย์
ค่ะ
ซึ่งยอมรับว่าแพงมากในแต่ละเครื่อง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็อย่างวันนี้ค่ะก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่อยากจะเชิญชวนทุกคนบริจาค100เหมือนที่คุณทิพย์พูดว่ามันไม่ได้เยอะเลย
ครับ
สำหรับในแต่ละวัน แล้วก็ทุกคนอยู่กับมือถือ แค่เรากดแค่เนี้ย เดือนละครั้งอาทิตย์ละครั้งวันละครั้งก็ได้แล้วแต่ที่เราจะสามารถทำได้
โอ้ดีนะเดือนละครั้งวันละครั้งอาทิตย์ละครั้งแบบนี้ผมมีแนะนำแบบนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนไป
ค่ะ
ค่ะ
ถึงน้องๆสองคนนี่วันนี้เขาจะแจกบัตรนี้นะครับสำหรับทุกคนนะฮะแล้วเขาบอกว่านี่ครับร่วมสร้างกุศลในวันเกิดวันสำคัญของท่านหรือคนที่ท่านรัก่ทีนี้วันเกิดเนี่ยไม่ได้หมายความว่า1ปีบริจาค1หนวันเกิดของท่านเนี่ยในความรู้สึกของผมนะฮะท่านเกิดวันอะไรวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์สัปดาห์ละ1ครั้งท่านกดเบอร์นี้ท่านเมมไว้เลยครับ
ใช เออ ค่ะ
ว่าเขาเรียกว่า เบอร์มงคล birthday วันเกิดตัวเอง
เออ
แล้วท่านก็กดพอเมมไว้ปุ๊บท่านก็อาจจะเป็น
หรือจะค่ะ
speed dial หมายเลข2เป็นหมายเลขแรกท่านก็กด
ค่ะ
speed dial ทุกวันที่ท่านเกิด
หรือจะเป็นวันพระก็ได้วันพระบางทีเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสไปถวายสังฆทานหรือไปอะไรตลอด
นะครับ
แต่ในวันนั้นเราสามารถที่จะช่วยชีวิตคนได้งั้นทุกวันพระอ่ะเรากดทำบุญบริจาคเลย
ได้นะครับแล้วแต่ศรัทธาท่านนะครับครั้งละ100 บาทเท่านั้นเองนะครับหมายเลขน้องแม็กขอหมายเลขหน่อยได้ไหม
ค่ะ
ครับผมเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดง่ายจำง่ายมากครับตอนแรกจำไม่ได้พออาจารย์
จำได้นะ
เออ
พูดจำได้เลยครับผม
นั่นคือ
หมายเลขคือ
ดอกจัน 948 ดอกจัน 14 11 ดอกจัน 100 สี่เหลี่ยมครับผม
โอ้โห
โอ้โห
อย่างเงี้ยแหละ เด็กๆอายุยังน้อยสมองยังดี
อ๋อได้ผลนะได้ผลนะฮะ
ของเรา
มันได้ผลในตรง 14 11ตอนแรกมันจำยากเหมือนกันนะ
ใช้ได้
ตอนแรกผมนั่งทำบิวตั้งนาน
เป็นจำได้
พี่เบนจำได้
จำได้สิ
เอาเบอร์นี้ละกันเบอร์ไอ้พร้อมเพย์พร้อมเพย์
เอาแย่ละ แย่ละต้องหันไปดูละหนูจำได้แต่ 4,000 แล้วก็ 005 อะไรนะคะพี่
099 099 099 อันนี้เรื่องของในหลวง2เบิ้ลเลยนะ099 4000
099 099 ค่ะ 4,000 ค่ะ
005 261
005 26ทำไมพี่จำได้อ่ะ
นี่
ทำไมพี่จำได้อ่ะ
พอดีมัน memory ลงมาตั้งแต่ <laughs> ขึ้นมาถึงหัวสมองเลยทีเดียว
เก่งนะเราจะกลับไปท่องนะ
ปกติพี่บอมเขาลูกหนี้เยอะเขาต้องคอยจำ คนนี้ติดเงินเท่าไหร่อะไรแบบนี้เก่งตัวเลขอ่ะมาที่ฝั่งชายบ้างนะคะน้องตูนถามน้องตูนค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างได้มีโอกาสมาเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้
รู้สึกดีใจมากๆครับเหมือนพี่จอยเลยครับก็จริงๆคุณยายผมเพิ่งได้รับการผ่าตัดสมองที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเหมือนกันครับผม
โอ้โห
ครับแล้วก็แน่นอนเลยว่าโรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยเป็นโรงพยาบาลใหญ่นะแล้วก็มีความพร้อมมี
ครับ
efficiency ในการรักษาสูง ซึ่งจริงๆเนี่ยยิ่งมีอาคารหลังใหม่แห่ง 19 ชั้นอย่างที่บอกไปนะครับยิ่งจะทำให้ความพร้อมแล้วก็ประสิทธิภาพในการรักษาสูงขึ้นด้วยนะครับจริงๆสำคัญมากนี่เครื่องมือแพทย์แต่ละชิ้นนี่ สิบหลายสิบหลายร้อยล้านเลยก็ว่าได้นะครับ CT สแกนอะไรต่างๆเนี่ยก็ถ้าเป็นการช่วยกันบริจาคที่ง่ายขนาดนี้จะสามารถต่อความหวังให้กับผู้ป่วยได้เยอะมากๆเลยครับ
ครับ มันต้องฝากเชิญชวนเยอะๆเชิญชวนเยอะๆนะค่รับสำหรับผู้ที่อยากจะร่วมบริจาคในครั้งนี้ด้วยเฮ้ยคุณเบนซ์เองก็ใครอยู่ที่นี่นะ
นะ ใช ค่ะ
คุณตานอนอยู่เลยค่ะข้างบน
อ๋อ
เอ้าเหรอ
<laughs> ใช่
นี่คือมาร่วมงานแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปเยี่ยมคุณตาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่มาเกือบทุกวันเลยนะคะนี่มาประ
อ๋อ
ค่ะ
จำเลย
เนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นไหมเห็นความสำคัญของโรงพยาบาลโดยเฉพาะพระมงกุฎนะ
เราได้เห็น
ใช่ค่ะ
เพราะเราญาติมิตรของเราอยู่ตรงนี้ทั้งนั้นเลย
เนาะว่าใช่ค่ะว่าโรงพยาบาลเนี่ยดูแลญาติพี่ๆน้องๆคนที่เรารักมาโดยตลอดเลยน้องแม็กเกิดมาชาตินี้หล่อขนาดนี้ถ้าทำบุญไปอีกจะหล่อขนาดไหนไหนลองบอกหน่อยสิว่า
ครับ ใช่แล้วครับผมมองว่าการเกิดมาชาตินี้ที่ดูหน้าตาดีขนาดอ๋อน้องแม็กเหรอ
อยากจะเชิญชวน พอแล้วพี่บ๊อบ <laughs> น้องแม็กนะคะ
ครับก็อย่างที่พี่ตุ้นบอกไว้นะครับคือเรื่องความหวังครับความหวังเป็นสิ่งที่สามารถขับเคลื่อนชีวิตคนเราให้ไปข้างหน้าได้แล้ว
น้องคุยไปไม่ต้องมองหน้าพี่พี่ใจสั่นนะมองด้านหน้าก็ได้ค่ะ
ครับ ครับก็คือก็อยากจะชวนทุกคนนะครับมันง่ายมากๆคือทุกสถานที่ทุกเวลาทุกโอกาสเราสามารถแค่หยิบขึ้นมาแล้วก็ต่อชีวิตคนอื่นได้ครับ
แม็กลองขอเสียงแฟนๆคลับของแม็กหน่อยได้ไหมแล้วเนี่ยเราขอแฟนคลับน้องแม็กเนี่ยคนละ1 ครั้งเท่านั้นน่ะ
อ๋อเหรอครับ
โอ้โหวันหนึ่งจะได้มหาศาลเลย
ครับผม
ช่วยบอกแฟนคลับน้องแม็กหน่อยครับ
ครับ
ให้เขาร่วมบริจาคกันยังไงได้บ้าง
ก็ทุกคนที่รักแม็กนะครับวันนี้ป้ายใหญ่มาขอบคุณมากแล้วก็ ถ้าจะขอบคุณอีกมากๆเลยครับก็แค่หยิบขึ้นมือถือขึ้นมานะครับกดเลขตามนี้นะครับแค่ครั้งเดียวเองนะ
ค่ะอย่างนี้ได้ไหมถ้าเกิดเป็นแฟนคลับน้องแม็กเนี่ยเขากด1ทีแล้วเขาเอา SMS มาโชว์
ครับ
แล้วน้องแม็กอาจจะมีแบบว่าให้รางวัล
ครับได้
ไปเดทด้วย1วัน
ฮะ เอาแบบหอมแก้ม1ทีอะไรเงี้ยแฟนคลับ
<laughs> โอ้โห
ปกติก็มีดินเนอร์กันแล้วครับดินเนอร์กัน
มีดินเนอร์กันด้วยใช่ไหม
อ๋อดินเนอร์กันอยู่อ๋อเพราะฉะนั้นทุกคนที่จะมาร่วมดินเนอร์ได้ต้องกดเบอร์นี้ก่อน
ครับผม
นะครับหรือเอาบัญชีพร้อมเพย์เบอร์อะไรนะ099
ทำอีกแล้ว
นี่
090
4,000
น้องตุลเขาทำได้
994000005 261 ครับผม
นี
โอ้โห
่
13 หลักเท่าบัตรประชาชน
น้องตุล
สมองเขาดีเนาะ
ใช่
หรือว่านะครับก็
เขายังเด็กอะพี่เบนซ์
หน้าตาเขาก็ดีด้วย
หนูนี่ไปเยอะละเนี่ยไปเยอะ
นอกจากพร้อมเพย์เนี่ยก็สามารถเดินเข้ามาบริจาคได้เลยที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับผมก็ตามที่มูลนิธิแล้วก็รวมถึงโทรเข้ามาตามหมายเลขได้เลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้เรามาเชิญชวนกันบริจาคนะครับใครที่ได้ยินเสียงนี้แล้วถ้าท่านยังรู้สึกว่าเอ๊ะจะบริจาคดีไม่ดีท่านกำลังคิดผิดแล้วล่ะครับเพราะว่าทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับดังนั้นก็ร่วมกันบริจาคนะครับผมเชื่อว่า100ทำให้ท่านได้มีความสุขในการเป็นผู้ให้เนี่ยมันมีค่ามากกว่า100
ค่ะ
บาทที่เราเป็นผู้เสียสละไปใช้อีกนะครับ
ค่ะนะคะต้องขอบคุณพี่เบนพี่จอยนะคะน้องตุลแล้วก็น้องแม็กด้วยนะคะขอบคุณมากเลยัค่ะ
ขอบคุณนะคร บขอบคุณนะครับโอกาสนี้ครับเราเชิญผู้ใหญ่ขึ้นมาพร้อมถ่ายภาพร่วมกันนะครับเรียนเชิญพลโทสาโรจน์นะครับ
ค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
พลตรีภาพบนเวทีนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ดาราของเรา ประกบข้างสองด้านนะครับ ขอช็อต7ท่านนะฮะ7ท่านนี้ก่อนนะครับเอาขอชิดกันนิดนึงนะครับ เรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชน7ท่านก่อนเลยนะครับเชิญเลยครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับของโอเปอเรเตอร์ของเราทั้ง3รายยักษ์ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น AIS DTAC และก็ True นะครับที่อำนวยความสะดวกเรื่องของหมายเลขที่สามารถที่จะกดได้ง่ายๆทุกท่านสามารถบริจาคกันได้นะครับดอกจัน948ดอกจัน1411 14 11แล้วก็ดอกจัน100สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ
ค่ะ นะคะวันนี้น่าชื่นใจนะคะเรามีศิลปินดารานะคะที่ได้เห็นความสำคัญนะคะของโครงการในครั้งนี้มาร่วมงานแล้วก็จะได้เป็นกระบอกเสียงในการที่จะเชิญชวนนะคะแฟนๆผู้เป็นที่รักได้มีโอกาสในการที่จะส่งมอบความสุขนะคะต่อชีวิตให้กับผู้อื่นด้วยขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณครับพี่โจ้ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญ
ทั้ง 6ท่านยังอยู่ต่อนะครับขออนุญาตไล่โอเปอเรเตอร์ทีละ1รายนะครับร่วมถ่ายภาพพร้อมกันเลยนะครับ
ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะคุณอมรรัตน์ชาญปรีชยาผู้อำนวยการส่วนงานประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์องค์กรบริษัท
ต่อไปครับ
Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือว่า AIS นะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะโอเปอเรเตอร์มีส่วนสำคัญนะคะที่ช่ว่ยอำนวยความสะดวกในการดำเนินโครงการในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ใช ทุกคนสามารถร่วมกันบริจาคง่ายๆเพราะโอเปอเรเตอร์ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างเต็มที่แบบนี้แหละครับ ขอบคุณ AIS ด้วยนะครับ ไม่ว่าใครใช้บริการค่ายไหนเบอร์เดียวกันหมดเลยตอนนี้นะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ วันนี้ยังมีโอเปอเรเตอร์อื่นๆด้วยนะคะเราได้รับความร่วมมือจากทุกโอเปอเรเตอร์แล้วก็กสทช.ด้วยนะคะขอขอบพระคุณนะคะคุณอมรรัตน์นะคะ
อีกรูปหนึ่งนะครับปิดท้ายนะครับขออีกช็อตนึงครับคุณอมรรัตน์นะครับจาก
ค่ะ
AIS นะครับขอบพระคุณครับขอบคุณอย่างสูงนะครับต่อไปของ DTAC ครับ
ค่ะ และลำดับต่อไปค่ะคุณประพันธ์จิวพงศ์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายการพัฒนาอย่างยั่งยืนบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชนหรือว่า DTAC นะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะ นะคะ ได้รับความร่วมมือจากทุกโอเปอเรเตอร์เป็นอย่างดีรวมไปถึงนักร้องศิลปินของเราในวันนี้ตั้งแต่ช่วงแรกที่ขึ้นมาขับร้องบทเพลงเพราะๆด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
น้องเอมน้องเบส ครับผมด้วยรักขอบคุณนะครับต่อไปครับจาก
ค่ะ
True นะครับเรียนเชิญคุณธีรศักดิ์อรุณเริ่มวัฒนะนะครับผู้อำนวยการกลุ่มด้านสื่อสารการสร้างแบรนด์และบริหารสื่อโฆษณาของ True Corporation จำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะเชิญน้องเอมสาธิดาปิ่นสินชัยผู้ชนะเลิศ AF11 และน้องเบสทิตินันอ้นปานผู้ชนะเลิศ The Voice Season 4 นะคะถ่ายภาพร่วมกับทางผู้บริหารด้วยเลย
เดี๋ยวเข้ามาประกบด้านน้องตุลด้านนี้อีกหนึ่งคนดีไหมครับ ด้านนี้ขอน้องเบสมา น้องเอมอยู่ด้านนี้ก็ได้ค่ะสาวสาวสาวเอาสาวๆมาอยู่ด้านนี้เนาะ ยืนข้างพี่เบนซ์เลยค่ะ เชิญเลยนะครับ โอ้โหดูดีเหลือเกินช็อตนี้ นะครับขอบคุณ True ด้วยนะครับที่ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมดีๆร่วมกันนะครับ
รวมไปถึงวันนี้ก็ได้ส่งศิลปินนักร้องนะคะมาร่วมขับกล่อมบทเพลงไพเราะตั้งแต่ในช่วงต้นของการเปิดงานในวันนี้ด้วยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
และเดี๋ยวก็เรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนสัมภาษณ์แล้วก็ร่วมกันกระจายข่าวสารนะครับให้ประชาชนได้รับทราบกัน ว่าตอนนี้โรงพยาบาลพระมงกุฎกำลังรับบริจาคเงินเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีความทันสมัยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณทาง True นะคะ
ขอบคุณนะครับ คุณเอมคุณเบสครับ
แล้วก็ ต้องขอเชิญผู้บริหารต่างๆของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้กรุณาขึ้นถ่ายภาพร่วมกับผู้บริหารบนเวทีนะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารนะคะจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าด้วยค่ะ ค่ะเรียนเชิญอยู่บนเวทีก่อนนะคะ
เรียนเชิญผู้บริหารโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ
เรียนเชิญคุณหมอนะครับเรียนเชิญครับ ด้วยความคุ้นเคยกันดีนะครับเพราะว่าทุกคนต่างก็รู้แล้วแต่เห็นไหมครับว่าโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าหลายคนบอกว่าเอ๊ะจะรักษาเฉพาะทหารหรือเปล่าเนี่ยประชาชนทุกคนนะครับเข้ามาใช้บริการกันมากมายจริงๆดังนั้นต้องขอบคุณเจ้าที่ผู้บริหารโรงพยาบาลทุกท่านนะครับที่สร้างนวัตกรรมทางด้านการแพทย์ดีๆแล้วก็เปิดโอกาสให้พวกเราเข้ามาใช้บริการกันอย่างเต็มที่นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คืออยู่บนเวทีนี่อุ่นใจเลยนะคะเพราะว่าคุณหมอนี่ทุกสาขาเลยนะคะพี่บ๊อบ
อ๋อฮะ
เป็นลมไปตอนนี้หรืออะไรเนี่ยมีคุณหมอดูแลได้อย่างทันท่วงทีเลย
จะได้ไม่ไปเป็นโรคภัยไข้เจ็บหนักๆนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณหมอเองทำหน้าที่ในการดูแลคนไข้อย่างดีที่สุดแต่แน่นอนค่ะเหมือนทหารนะคะจะให้ออกไปรบมือเปล่าก็ไม่ไหวนะคะก็ต้องมีอุปกรณ์คุณหมอก็เช่นกันต้องมีอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ที่จะดูแลคนไข้นะคะจะใช้ความรู้วิชาอย่างเดียวแต่ไม่มีอุปกรณ์ก็ไม่ได้นะคะ
ใช่ครับแล้วตอนนี้เรามีศิลปินมาร่วมเพิ่มเติมนะครับเรียนเชิญน้องนุกนิกครับไรมาเสือเจริญนะครับคุณเบนกิติศักดิ์อัศวศิริชัยกุลนะครับน้องไข่มดกฤษดายอดพรหมนะครับแล้วก็โรเจอร์อาชิรวิทย์สุภาวิตานะครับ
ค่ะรวมไปถึงนี่เลยค่ะพี่บ๊อบสาวงามจากเวที
เชิญถ่ายภาพพร้อมกันเลยนะฮะ
Miss Grand Thailand นะคะ
เดี๋ยวสาวงามเขา
คุณกรพัฒน์สอน
ขอไปถ่ายตรงนู้นหน่อย
ได้ค่ะ
เอา น้องๆ4คนก่อนนะครับนี่ครับผมขอบคุณนะครับขอครับ ขอบคุณนะครับ นี่ครับมาร่วมกันนะครับแถวหน้าเดินขึ้นมานิดนึงเลยครับ พอครับพออีกทีครับ เชิญครับ นี่น้องๆมาเป็นเกียรติให้กับโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ร่วมกันประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่จอยนะคะ ขอบคุณพี่เบนซ์นะคะแม่เบนซ์ค่ะ
ค่ะนะ ต้องขอบคุณศิลปินดาราทุกท่านที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงใครที่มีญาติมีคุณพ่อบอกมีคุณตาที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ขอให้หายป่วยโดยเร็วสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันนะคะได้รับอานิสงส์ผลบุญที่ได้ทำร่วมกันในวันนี้ค่ะ
ครับ กล้องกลางเลยนะครับ ขอบคุณวันนี้นะครับมี Miss Grand Thailand